ไปตรวจอะไรก็ตรวจอ้าว นี่เข็มฉีดยาอยู่ไหน หืม เข็มฉีดยาหนูอยู่ไหนเนาะ ไอ้เข็มฉีดยาไว้ไหนอะลูก หืมเนี่ยอ่ะ อ่า เอามาตรวจใครจะตรวจมาตรวจเลย อืม มานอนให้ตรวจแล้วเอามา อ่ะตรวจ กัดเลยตัวเอาไปลบไปเลิกไรกัน เอาให้มีอันเดียวลูก เอามาอือคุณหมอตุถึงตึงตุถึงตึงตุถึงตึงคุณหมอจะตรวจก็ต้องเต้นก่อนบ่ เตื้อถึงตึง หมอนี่ป้อนอย่างเดียวเลย เออตา จ้าหมอเพชร หอม ตาเปิดประตู ตาเปิดประตู ประตูให้ตา ไปซื้อกรรไกรมาตัดผมกันเรา กรรไกรไม่มี อืมตัดตัดบ่ได้เลยตัดบ่เข่าเลยมัน ปลายมันพอบางกรรไกรมันต้อง ละเอียดอ่อน อันนี้มัน อันนี้เป็นกรรไกรตัดอหย่างเนาะ มันไม่ใช่ปลายมันไม่ได้ ไม่มีโฮมเลย กรรไกรไปยุ่งหอยเตยเบิดส่วน โอ้หลาขนมไปใส่นี่ กินแล้วบ่ น้องเพชร หลากินมันละ โอ้ยมาคุณหมอเดี๋ยวตรวจให้มาอ่ะ มา มามาหาหมอใช่ไหมอ่ะ หาหมอ หาหมอนะนั่งลงนะคะ นั่งลง คุณหมอจะตรวจ เป็นอะไรมาคะ เป็นอะไรมา อืมเป็นอะไรลูก <laughs> ขนมติดปาก ไหน อืม อันนี้ถังออกซิเจนใช่ไหม ไหนยายลองดูสิ อุ้ยคมอยู่ คมแล้ว เอาไว้นี่เลย เดี๋ยวเย็นๆก็ออกไปตัก มีไฟฉายด้วย